ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานสำหรับช่อง er6n ลาดพร้าวกันนั่นเองนะครับผม ที่หายไปได้ก็คือไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เปลี่ยนโทรศัพท์พังเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ เราก็จะกลับมาทำกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง er6n โซนลาดพร้าวด้วยนะครับ วันนี้เราก็กำลังจะไปอู่นะครับ นะที่มาของคำว่าอู่เถื่อนกันนั่นเองนะครับ ข้างหน้าน่าจะเป็นรถอะไรก็เดี๋ยวก็ดูกันนะว่าเป็นคือรถอะไร R3 หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ R3 ก็จริงๆ เกือบไปแล้ว ดีเลยมี skill อยู่บ้าง ไม่งั้นแย่นะครับ ออกอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ รู้ว่าออกจากปั๊มจริงครับแต่การยูเทิร์นรถพ่วงก็สมควรที่จะไปหาที่ยูเทิร์นที่มันปลอดภัยกว่านี้นะครับ ขับรถอย่างนี้ก็คืออันตรายนะครับ สำหรับน้องๆที่ขับรถ สองล้อนะครับก็อย่าใช้ความเร็วกันมากครับ ผมก็อยู่เจ้ากับเจ้า er6n คู่ใจนะครับแต่ก่อนเป็นล้อสีแดงตอนนี้เปลี่ยนเป็นล้อสีส้มแล้ว ถึงจะเก่าแต่ก็เก่านะครับ สำหรับเจ้า er6n คันนี้ หรือสำหรับของทุกๆคนที่ขี่กัน ขี่มันขี่สนุกครับ torque ดีต้อง er6n ครับ ขับรถแรงได้นะครับ แต่ต้องรู้จักวิธีการใช้เบรกต้องรู้จักรถด้วยนะครับ
จับปากกาแล้วเรื่องราวบทมาถึงชีวิตที่ยังดำเนินเราก็เรื่องเศร้าที่มันสะกดอยู่ในชีวิตในเรื่องจริงพระเจ้าเป็นคนกำหนดลิขิตเป็นคติสอนใจที่จดจำหน้าเอาไปคิด
มันก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์ป้องกันตัวถ้าเป็นไม่ได้ก็ขอให้มีนะครับหมวกกันน็อกนะครับ ถุงมือเสื้อแขนยาวขายาวนะครับ
ผ่านมา 20 ปีผ่านทั้งร้อนทั้งหนาวชีวิตไม่ได้ใสสะอาดหมดจดเหมือนผ้าขาวที่ผ่านมาเวลาสั้นแต่เรื่องยาวฟังบทเพลงในความจริงที่ย่ำแย่
ก็จะ save ตัวเราด้วย
this now ชีวิตกูเดินผ่านมรสุมมามากมายทั้งเดินที่โรยลายในคราบน้ำตาในรอบกายมีคนเสียใจกับกูเหมือนใจเขา
หน้าหนาวหรือหน้าร้อนก็ไม่รู้ครับแดดแรงแรง
ทางเดินด้านหนึ่งก่อนที่มันจะสายอดีตที่สอนใจมีไว้จำและแก้ไขอยู่ที่ตัวมึงจะจดจำและเอาไปทำไหมจะดีจะชั่วไม่ได้ที่ตัวเขาหรือตัวใครแต่มึงเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองอยู่ไว้ในใจชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเว้ยชีวิตไม่ได้จะแจ้งอย่างที่คิด
มันก็จะหอบๆหน่อย อันตรายนะครับผ่านไปตรงไหนนี้ไม่ถึง โอ้ยหน้ามันลอย
เว้ย หนทางของกูกูกำหนดเองเส้นทางชีวิต
หน้ามันลอยขึ้นมาเอง หน้ามันลอยขึ้นมาเองครับน้องๆ
ก็ออกมาเป็นเพลงชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเว้ยชีวิตไม่ได้จะแจ้งอย่างที่คิดเว้ยหนทางของกูกูกำหนดเองเส้นทางชีวิตกูกันก็ออกมาเป็นเพลงวันเวลายังเดินมาชีวิตกูยังเดินดาวอุดมการยังหลอกคอยให้กูต้องต่อสารฝันของกูต้องดำเนินให้เป็นจริงถึงคนแม่งมาดูถูกแต่ฝันต้องเป็นจริงกูทำแล้วต้องทำต่อไม่หันกลับ
แต่ไม่ดีนะครับขอบอกไว้ก่อนมันไม่ดีนะครับ โอ้แล้วผมจะเข้าโค้งได้ไหมนะครับ
ภาพที่แม่งกับวาจาของคนแบบไม่หันหลับเหยียบซ้ำต้องลุกขึ้นต่อยพ้นทางดำเนินต่อแม้ชีวิตจะเหลือน้อยและลง
รถเยอะขนาดนี้ อันไหนเข้าได้ก็เข้าเข้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับ
4 ปีที่ทำให้กูต้องเดินอย่างวังเวงเดินหน้าต่อสู้แต่แดกกับกูเองกูไม่สนใจกับกระแสที่แม้จะหมุนอยู่แต่กูสร้างกระแสที่มันเป็นถึงตัวกูที่ชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังตีนกำแพงชีวิตสูงที่ฟ้าแต่กูก็จะปีนเหนื่อยยากลำบากกายแต่ไม่มีวันจะทิ้งสิ่งที่ทำเพื่อกูจะตามในสิ่งที่ฝันชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเว้ยชีวิตไม่ได้จะแจ้งอย่างที่คิดเว้ยหนทางของกูกูกำหนดเองเส้นทางชีวิตกูกันกองออกมาเป็นเพลงชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเว้ยชีวิตไม่ได้จะแจ้งอย่างที่คิดเว้ยหนทางของกูกูกำหนดเองเส้นทางชีวิตกูกันกองออกมาเป็นเพลง
บอกตัวเองดีกว่า <laughs>